ดูหมาตัวนั้นครับผม เห็นรถผมจำได้ ดู ดู โอ้ วิ่งใหญ่เลย มาลูกมา มา มา เร็ว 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 วันนี้นี่ทำข้าวมาเยอะเลย อิ่มไปสามสี่ตัวแล้วล่ะครับ มาลูกมา <laughs> เจอแล้ว วันนี้เจอแล้ว เจอเต็มๆ น้องกำลังวิ่งไปหลังซอยครับ ดีดีที่ผมมาเร็ว เดี๋ยว เดี๋ยว หาอะไรใส่ก่อนลูก แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ มาวันนี้เจอน้องพอดี เดี๋ยวพ่อหาที่ใส่ให้ลูก ชอบมาคุ้ยขยะกิน เอาใส่ให้ดีอะ หาที่ใส่ก่อน ใส่อันนี้นะลูกนะ มาลูกมา มาเลย มาเลย ข้าวถุงใหญ่ๆ เลยลูก แบ่งกับหมาจรโกดังครับ คนละครึ่ง <laughs> จะเป็นไก่กับปลากระป๋องนะครับผม มาลูกมา มากินเลย กินเลย กินเลย ไปให้หมาจรโกดังต่อ กินเลยลูก กินเลย ดูสิครับ กินใหญ่เลย ตัวน้องผอมมาก กินเลยลูก กินเลย ไม่ต้องกลัว เทให้เยอะเลยครับผม กินอิ่มๆ ไปเลย ไปครับ ให้อาหารหมาจรโกดังต่อ ไปนะลูกนะ พรุ่งนี้มาอีกนะ พรุ่งนี้หนูมาอีกนะ พ่อจะผ่านทางนี้นะ เอ้ย นู่นครับ วิ่งไปแล้ว มาลูกมาเร็วๆ เร็วๆ เร็ว <laughs> กลัวครับ กลัวจัด วิ่งไปนู่นแล้ว มีคนบอกว่าให้จับน้องทำหมัน จะทำหมันอะไรล่ะครับ <laughs> อยู่ห่างเป็น 100 เมตรยังวิ่งหนีขนาดนี้ ข้าวแบ่งกับหมาจรอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ก็เลยเหลือมาแค่นี้ อ้าว ข้าวพร้อมแล้ว มากินได้เลยลูก วิ่งไปข้างหลังครับ ไป วันนี้ไข่มาส่งครับ ไข่มาส่ง เร่งงานก็คงจะประมาณ 2 ทุ่มถึงจะได้แบบหยุดงาน เพราะลูกค้าก็สั่งไข่มาแล้ว แต่ยังไม่มีสต็อกส่งลูกค้าเลย ต้องคัดไข่ดึกเลยครับวันนี้ ไปทำงานต่อ